เพราะเรา
ล
คนที่จ้าง
นี่กูมาเพชรบูรณ์ นี่มี FC ส่งมาจากตรังเว้ย
จะไปตีลาว
เขาเป็น White Spirit 40 degree
กัมพูชา
มันก็คือ
ตี
ยอดขาวอะไรนะเขาเรียกว่ายอดข้าวสุราทิพย์
จอดไป2 ปีแล้ว
มึงมาดู FC เขาส่งมาให้ชิม
ของ ก้อนขาย
เขาบอกเขาทำเองเลยนี่
ไปลาวไปอะไรอย่างเงี้ยกัน
ว้า สีใสอยู่
มันรอบ
ทำโทนาโด
ด้วยความที่แบบมันอยู่
ไม่ขึ้นถือว่าเจ๊งมาชิมดีกว่า
แม่ชายหาดอะไรก็แพ้หมดเลยแล้วแม่พี่ป่วยเป็นสโตรก เราก็อยาก
หนึ่งสอง
แต่คนหน้าเป็นบ้าเราก็คือแบบ
มีฝาอยู่มีฝาอยู่
เขาเครียดอะสโตรกคือไม่
มันมีฟอยล์สัตว์
เป็นอัมพฤกษ์ตัวเราก็
ปล่อยไก่แม่แม่มเย็ด
ปีที่สองแล้วรักษา
ไป
กี่ทางที่จะ
มาหนึ่งสอง ไอ้แซ่ เพชรบูรณ์กูก็เลี้ยวได้มึงดูไว้ เฮ้ย หอมอยู่
เขามีความสุขกับสองคนอะ
กินผลไม้ว่ะ อร่อย เขาบอกว่ามันเป็นเหล้าชาวบ้าน มันเทียบกับวอดก้าของไทยได้ เฮ้ยดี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  ไปเพชรบูรณ์กูพร้อมเลี้ยวแล้ว มาแล้วจ้ากลับมาจากเพชรบูรณ์แล้วจ้าเหนื่อยเหลือเกินมา แก้เหนื่อยสักหน่อยวะ เสียงนะกิน กิน เลิศ ป่ะ ดู มันได้แรงออกมันได้แรงออกแรงเยอะ